เรียนท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ จักรพันธ์ พรนิมิตรจากกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐครับ ท่านประธานครับในส่วนของ การรายงาน ของกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนในวันนี้ ผมก็มีประเด็น 2-3 ประเด็นที่อยากจะฝากไปทางท่านผู้บริหารกองทุนผ่านท่านประธานไปนะครับ ในส่วนของสถิติต่างๆเพื่อนๆสมาชิกได้กล่าวกันไปค่อนข้างมากแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากรายงานสถานการณ์โลกด้านความปลอดภัยทางถนนที่จัดทำโดยองค์การ อนามัยโลกนะครับหรือในส่วนของกระทรวงคมนาคมเองนะครับ ก็คือรายงานการวิเคราะห์สถานการณ์อุบัติเหตุทางถนนของประเทศไทย ซึ่งจากรายงานต่างๆเราก็จะเห็นว่ามีสาเหตุ ที่เกิดทำให้เกิดอุบัติเหตุในท้องถนนที่ทำให้ประเทศไทยมีสถิติที่ไม่น่าภูมิใจเลยก็คือติดอันดับโลกหรือสูงที่สุดในอาเซียนอย่างที่ท่านเพื่อนสมาชิกหลายท่านได้กล่าวไว้เมื่อสักครู่นะครับ และในบรรดาสาเหตุต่างๆก็มีหลากหลายนะครับในรายงานที่ผมได้เอ่ยถึงก็จะมีการพูดถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวินัยจราจรนะครับเรื่องของความปลอดภัยของลักษณะของถนนหรือสถานที่ที่ยานพาหนะ ขับขี่ รวมทั้งเรื่องของสาเหตุเล็กๆที่เราอาจจะมองข้ามไปก็คือเรื่องของป้ายสัญญาณจราจรเส้นจราจรต่างๆบนถนนของประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นเมืองหลวงอย่างกรุงเทพมหานครหรือในต่างจังหวัดก็ดีนะครับอย่างที่เพื่อนสมาชิก ของผมเช่นท่านดร.พัชรินทร์ ซำศิริพงษ์จากเขตปทุมวันก็ได้เคยหารือในที่ประชุมแห่งนี้บ่อยๆในเรื่องของ เส้น แบ่ง สัญลักษณ์ต่างๆทางจราจรนะครับในกรุงเทพมหานครแม้จะเป็นเมืองหลวงเอง ท่านประธานครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนก็คือว่า เมื่อเราพูดถึงสถิติ หลายท่านพูดตัวเลขเป็นหมื่นเป็นแสนที่เป็นสถิติข้อมูลที่อยู่ในรายงานสถานการณ์ต่างๆแต่จริงๆแล้ว ถ้าเราดูให้ใกล้ตัวมากกว่านั้นนะครับ ผมขออนุญาตท่านประธาน จะมี Facebook ของท่านนายแพทย์แท้จริงสิริพานิชนะครับ ท่านประธานเชื่อไหมครับว่าท่านทำสรุปเป็นรายวันนะฮะ และลักษณะของการรายงานของท่านเนี่ยเหมือนกับที่เราดู รายงานโควิดของศบคทุกวันนะฮะ อย่างเช่นที่ผมกดดูตอนนี้นะครับ วันที่17มิถุนาก็คือเมื่อวานนะ ท่านรายงานไว้เลยครับว่ามีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนของเมืองไทยเนี่ย41คน ยอดสะสมเดือนนี้641คน ยอดสะสมตั้งแต่ต้นปี 6,354 คน และเปรียบเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้ว ต่ำกว่านิดหน่อยคือ 6,759 คน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของภาคเอกชนที่ ท่านได้ สละเวลาของท่านในการที่ทำให้สังคมไทยได้ตระหนักถึง ความอันตรายของการใช้รถใช้ถนน ในบ้านเมืองของเรา ท่านประธานครับ ผมเองอยากจะ พูดถึงเรื่องที่ คนหลายคนอาจจะไม่ได้ ให้ความสำคัญมากนักนะครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ย ผมคิดว่าเรื่องของการใช้รถใช้ถนนในเมืองไทยเนี่ยมีอะไรที่แปลกประหลาดกว่าหลายๆที่ในโลกนี้ถ้าท่านประธานจะสังเกต มีนักวิชาการบางท่านถึงกับระบุเลยว่าครับว่า ตราบใดที่ คนข้ามถนนในเมืองไทยเนี่ย ยังต้องยกมือไหว้ คนขับรถ ทุกครั้งที่จะต้องข้ามทางม้าลายเนี่ย หรือสามารถข้ามทางม้าลายได้อย่างปลอดภัยเพราะว่ารู้สึกว่าคนขับรถเนี่ยเขาใจดีที่เขาหยุดรถให้เรา ตราบนั้นเนี่ยบ้านเมืองเราก็ไม่เจริญนะ บ้านเมืองเราไม่เป็นประชาธิปไตยแน่นะครับถ้าเราไม่เคารพสิทธิ์ คนที่เดินถนน ถ้าท่านประธานสังเกตในกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยเนี่ย ผมไม่ได้นับจำนวนนะฮะผมกำลังหาข้อมูลอยู่ต้องขออภัยที่ไม่สามารถหาได้ทัน เรามี สะพานลอยสำหรับคนข้ามเนี่ยเยอะมากเลยนะครับท่านประธาน สะพานลอยแต่ละแห่งเนี่ยสอบถามทางกรุงเทพมหานครเนี่ย ใช้งบประมาณไม่ต่ำกว่า 3-5 ล้านบาท ต่อหนึ่งสะพาน นี่เราพูดถึงถนนที่ ลักษณะ แค่4เลนหรือ6เลนนะฮะซึ่งจริงๆแล้วไม่มีความจำเป็นจะต้องทำสะพานลอยเลย ยิ่งเมื่อเมืองไทยเข้าสู่สังคมที่เป็นสังคมผู้สูงอายุเรามีผู้พิการผู้ที่ต้องใช้ล้อ รถเข็นต่างๆมากขึ้น สะพานลอยก็ดูจะเป็นวัตถุที่แปลกปลอมในการใช้รถใช้ถนนสำหรับคนเดินเท้า แต่การออกแบบเมืองในอดีตคำนึงถึงผู้ใช้รถ มากกว่าผู้เดินเท้าซึ่งอันนี้ผมคิดว่าคงจะเปลี่ยนไปได้แล้วนะครับผม สนับสนุนท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่อภิปรายไปก่อนหน้านะครับท่านนิกรจำนงขออภัยต้องเอ่ยนามท่านนะครับท่านพูดถึงข้อจำกัดของกองทุน ในเรื่องการใช้เงินไปในการรณรงค์เพื่อปลูกฝังหรือปลูกค่านิยมต่างๆที่เกิดขึ้นที่จะทำให้เกิดขึ้นในการใช้รถใช้ถนนที่ถูกต้อง ในบ้านเมืองของเรา ผมเห็นด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าตราบใดอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าเรายังไม่สามารถที่จะเคารพสิทธิ์ ในการใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะการเคารพสิทธิ์ของผู้เดินเท้าเนี่ย มันก็ไม่มีทางที่ไม่ว่าเราจะทำโครงการของเราไปให้มากขนาดไหน มันก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่า ความอันตรายที่เกิดขึ้น ต่อชีวิตและทรัพย์สินอย่างที่ท่านสมาชิกท่านดร.อิสระเมื่อสักครู่ขออภัยเอ่ยนามนะครับท่านได้ยกตัวอย่างว่าบุคคล ระดับโลกต้องมาทิ้งชีวิตไว้ที่ถนนในเมืองไทยผมเองก็มีประสบการณ์คนในครอบครัว ก็ ต้องกลายเป็นผู้พิการเพราะถูกรถชนในขณะที่ขี่จักรยาน นะครับแล้วก็เชื่อว่าในห้องประชุมแห่งนี้ก็จะมีหลายท่านที่มีประสบการณ์ตรงหรือใกล้เคียงกับตัวเองใกล้ชิดกับตัวเองที่ทำให้ ชีวิตของ คนที่เรารักต้องเปลี่ยนไป ดังนั้นผมจึงอยากจะฝาก ผ่านท่านประธานไปยังผู้บริหารกองทุนซึ่งจริงๆแล้วต้องขออภัยท่านประธานว่าก็อาจจะไม่ได้ตรงประเด็นในเรื่องการรับทราบงบการเงินท่านเท่าไหร่นะครับ ต้องขอยอมรับแต่เพียงแต่ว่าเนื่องจากทุกท่านที่เป็นผู้บริหารกองทุนแห่งนี้ เป็นผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องโดยตรงในการบริหารจัดการความปลอดภัยในท้องถนนของพี่น้องประชาชนผมอยากถือโอกาสผ่านท่านประธานไปยังท่านผู้บริหารกองทุนว่าประเด็นเหล่านี้ท่านช่วยดูว่าถ้าหากสามารถทำให้กองทุนของเราใช้งบประมาณเพื่อ สร้างเสริมความปลอดภัยโดยเฉพาะเรื่องของทางม้าลายให้เกิดขึ้นจริงๆในเมืองไทยนะครับยกตัวอย่างง่ายๆขอเวลาสักนิดนะครับท่านประธาน ทำไม เราไม่สามารถบอกได้ครับว่ารถราชการของเมืองไทยทุกกระทรวงทบวงกรมจะหยุดให้คนข้ามทางม้าลาย เมื่อมีคนจะข้าม รถราชการทั้งรถราชการรถที่เราจัดซื้อจัดจ้างรถที่เราเช่าเราทำได้ครับ แค่รถราชการในส่วนราชการทำผมเชื่อว่าบริษัทห้างร้านต่างๆเขายินดีทำตามเราต้องสร้างสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นให้ได้นะครับไม่เช่นนั้นเราก็จะต้องมานั่ง นำเงินพวกนี้ ไปสนับสนุนอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นทั้งที่เราควรจะป้องกันมันซะก่อนครับขอบพระคุณท่านประธานครับ